ดีครับทุกคน สวัสดีครับ ทำไมมันเป็นยึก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 อ่ะ ได้แล้วอ่ะโอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้ครูเท่ไลฟ์สดจากเกาหลีครูเท่มาเที่ยวเกาหลีมาถึงเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือบ้านที่ครูเท่พักอยู่ที่เกาหลีนั่นเองสวยไหมบ้านสวยไหม ก็เคยมี ลูกศิษย์นะได้มาเรียนเจอตัวครูเท่ก็ได้เคยมาเที่ยวบ้านครูเท่แต่เป็นส่วนน้อยนะมีไม่เยอะมีแค่ไม่กี่คนหรอกนะที่เคยมาอ่ะทีนี้ครูเท่จะมาอัปเดตนะตมเกาหลีฉบับครูเท่เป็นยังไงบ้างแล้วก็จะสอนความรู้เพิ่มให้กับพวกเราด้วยเรื่องของการวางใจเรื่องของ อ่าถ้าคุณได้ภาษามันดียังไงมามันจะช่วยคุณได้ยังไงบ้างนะแล้วก็ต้องฝึกยังไงต้องเริ่มยังไงสำหรับคนที่อายุเยอะแล้ว ความจำไม่ดีไม่มีเวลาเยอะติดงานงานยุ่งแต่ว่าก็ยังอยากคุยภาษาได้เพราะรู้ว่ามันจะต่อยอดโอกาสในชีวิตได้อีกเยอะ นะเดี๋ยวครูเท่จะให้เทคนิคง่ายๆนะในการเรียนเกาหลีอังกฤษควบสองภาษาให้คุยได้จริงไวๆบ้านสวยไหมนี่คือบ้านที่ครูเท่พักเองอยู่ที่เกาหลี นะประมาณ สักช่วงไหนล่ะก็เคยมีลูกศิษย์มาเรียนเจอตัวครูเท่ที่นี่นะแล้วก็รอบนี้ก็มีอีกเช่นกันนะใครเนาะจะได้มาเรียนที่บ้านครูเท่นะที่เกาหลีอันนี้เป็นบ้านที่ครูเท่เช่านะไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นนะเห็นไหมสวยไหม นะก็ประมาณนี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวครูเท่จะเดินไปข้างนอกด้วยครูเท่จะไปมาร์ทนะจะไปซื้อ ของมาไว้กิน <laughs> ครูเท่ทำอาหารกินเองทุกคนเสียงชัดภาพชัดไหม เสียงชัดภาพชัดไหมเดี๋ยวครูเท่ใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งแล้วก็จะออก ไปที่อ่ามาร์ทแถวบ้านนะไปซื้ออาหารสด มาไว้ทำอาหารกินเองเพราะว่า บ้านที่เกาหลีที่ครูเท่อยู่จะมีครัวเนี่ยนี่เอา เอา อุปกรณ์ เขาเรียกอะไรเอาเครื่องปรุงจากไทยมาด้วยนี่เห็นไหมเออมีซอสมีอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มันมีครัวตรงนี้ด้วยครูเท่ก็เลยทำอาหารทานเองเออทีนี้พอมาถึงปุ๊บ ก็เลยจะไปมาร์ทไปหาซื้อของสดมาติดตู้เย็นไว้นะครูได้กินง่ายอยู่ง่ายนะกินแบบ ไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ยปิดไฟละ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันกระเป๋าตังเอาแล้วอ่ะโอเคไป นี่ออกมาแล้ว ถ่ายตรงนี้จะรู้ไหมว่าครูเท่อยู่ไหนไม่อยากอุ๊ยเห็นบ้านเลขที่ด้วยไม่ต้องมาหา ไม่ต้องมาหาหรอกทุกคนนี่ เอาเอาดูหน้าใกล้ๆครูเท่ไว้ไม่อยากให้ ไม่อยากให้พวกเรารู้ว่าครูเท่อยู่ที่ไหน <laughs> แต่ใครที่อยู่แถวนี้จะอาจจะรู้ <laughs> ใครที่อยู่ใกล้ๆครูเท่อยู่แถวเนี้ยอาจจะรู้ เออวันนี้ อากาศก็ กำลังเย็นสบายนะ เออ นี่ครูเท่กำลังเดินไปมาด ใครเข้ามาแล้วบ้างสวัสดีทักทายกันหน่อย เป็นยังไงเนาะใบไม้ใบไม้ยังมีอยู่นะทุกคน นี่ใบไม้แดงๆข้างหลัง ก็เริ่มร่วงเยอะละสวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาแล้ว วันนี้จะมารีวิวตมเกาหลีล่าสุดฉบับครูเท่แล้วก็จะสอนเทคนิคในการเรียนเกาหลีอังกฤษควบสองภาษาให้คุยได้จริงไวๆแบบ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอายุเยอะแล้วทำงานยุ่งมีเวลาเรียนน้อยความจำไม่ดีเรียนด้วยสามเทคนิคนี้คุณจะคุยได้จริงไวแล้วก็ไม่ต้องเครียดเรียนไวยากรณ์ให้ปวดหัว เอ้า ไม่มันออกไหมเนี่ยทุกคนทำไมมันนิ่งไปแล้ว อ่ะออกอยู่อ่ะโอเค ก็ เอาตม ตมไว้แล้วตอนสุดท้ายดีกว่ามั้ง <laughs> อ่ะ ก็เล่านิดนึงนะตมเกาหลีล่าสุดคือสำหรับครูเทพไม่มีอะไรครูเทพไม่มีถามอะไรทั้งนั้นนะพอครูเทพมาหลายรอบแล้วมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาครั้งแรกปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นครั้งแรกก็มีถามนิดหน่อยถามปกติเหมือนทุกๆประเทศที่ไปเลยเช่น มาทำอะไร มากี่วัน เอ่ออะไรประมาณนี้เป็นพักที่ไหนอย่างเงี้ยเป็นคำถามทั่วไปสามคำถามที่เป็น สิ่งที่ตมทุกประเทศที่เขาจะถามอยู่แล้วนะเป็นการทำงานเป็นการสกรีนตามปกติก็คือ ข้อหนึ่ง คุณมาทำอะไรวัตถุประสงค์อืม ข้อสองมากี่วัน ข้อสาม พักที่ไหน นี่สามคำถามนี้ก็คือ ตมทุกประเทศทั่วโลกเขาก็ถามกันอยู่แล้วนะมันไม่ใช่แค่ตมเกาหลี มันก็ต้องตอบให้ได้นะเวลาเรามาเที่ยวเราก็รู้อยู่แล้วนะ ก็ครูเท่โดนถามตอนปี สองพันสิบเจ็ด ครั้งแรก ที่มาเกาหลีครั้งแรก แค่นั้นนอกนั้นไม่ถาม ครั้งต่อๆมาไม่ถามมี คราวที่แล้วมีถามนิดหน่อยมากี่วันแค่นี้ เออถามพอเป็นพิธีเพราะครูเทพมีประวัติการเดินทางหลายประเทศแล้วก็เกาหลีนี่คือมาเป็น มาเป็นแบบเกือบสิบปีก็มาทุกปีปีละแบบสามครั้งสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันมีประวัติที่ดีอยู่แล้วทีนี้เขาก็ไม่ค่อยถามอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาก็เช็คได้นะประมาณนี้รอบนี้นะสรุปคือตมเกาหลีล่าสุดรอบนี้เดือนพฤศจิกาปีสองพันยี่สิบห้าคือครูเทพไม่โดนถามไม่มีการถามนะหลายๆครั้งก็ไม่ถามนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ คนเยอะไหมก็ก็ไม่เยอะนะคิวรันเร็ว อืม ประมาณนี้แล้วทำไมครูเท่ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรครูเท่ไปไหนมาไหนอะสบายสะดวกชิลตลอดเพราะครูเท่สื่อสารภาษาได้ นี่คือข้อดี เออนี่คือข้อได้เปรียบของคนที่คุยภาษาได้นะมันไม่ใช่แค่ภาษาเกาหลีแต่ครูเท่คุยภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนชิล เออภาษาจีนครูเท่ก็คุยได้ ครูเท่ไม่มีกังวลเลยเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวไหนคือไปได้เลยไปได้ชิวๆครูเท่เลย อยากบอกพวกเราว่าการเรียนภาษามันไม่ใช่แค่คุยได้แต่มันคืออิสรภาพในชีวิตอีกอย่างหนึ่ง มันก็เหมือนกับ เวลาเราอยากมีตังค์เราทำงานเราอยากมีตังค์เพราะอะไรเพราะเราอยากซื้ออะไรเราก็ได้ซื้อ ถูกไหมมันมีอิสรภาพในการจับจ่ายใช้สอย เหมือนกันการ สื่อสารภาษาได้อะมันก็คือการเพิ่มอิสรภาพเรื่องการใช้ชีวิตให้กับตัวเอง คุณเข้าใจไหม ดังนั้นเวลาเราจะเรียนภาษาเราอย่าคิดแค่ว่าเรียนเพื่อรู้ เรียนเพื่อคุยได้เรียนเพื่อรู้ไวยากรณ์ไม่ใช่ เรียนภาษาเราต้องมา นึก มาตั้งเป้าให้สุดทางว่าเรียนแล้วเราได้ผลลัพธ์อะไร เอาใจไปวางที่ ผลลัพธ์แล้วเราจะอยากเรียนรู้ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เรียนภาษามันไม่ใช่เพื่อเรียนให้เราเก่งไวยากรณ์แต่เรียนเพื่อเพิ่ม อิสรภาพในการใช้ชีวิต เอออย่างสะดวกสบายอย่างครูเท่ที่เล่าให้พวกเราฟังเมื่อกี้ ไปไหนมาไหนไม่มีกังวล เออเดินทางเป็นสื่อสารรู้เรื่องไปเที่ยวจีนคนเดียวยังไปได้แล้วก็ไปประจำ ไม่มาคิดกังวลอุ้ยจะคุยรู้เรื่องไหมจะหลงทางไหมจะเหนื่อยไหมไม่มีอ่ะชีวิตครูเท่โคตรสนุกเพราะครูเท่สื่อสารภาษาได้ เออมันก็เลยทำให้เราได้แบบ โอกาสดีๆเยอะ คนเยอะมากเลยครูเท่ไลฟ์ไปก็เกรงใจเขาทุกคน ทุกคนก็จะมองว่า <laughs> เออ เอาเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ อ๋อวันนี้ลูกศิษย์ครูเทพไปสอบ โทปิก แน่เลยใช่ไหมใครสอบ โทปิก บ้างวันนี้อ่ะเออว่าละ กังวลตอนสัมภาษณ์ทักษะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้จังเลยครับ สัมภาษณ์อะไรยังไงบ้างเราก็ค่อยไปหาคำถามที่เขาโดนถามทั่วๆไปแล้วเราก็ฝึกตอบไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลเลย คือการสัมภาษณ์ ไม่ใช่เราคนแรกที่โดนสัมภาษณ์ในโลกใบนี้มันมีการสัมภาษณ์ เกิดขึ้นหลายปีแล้วดังนั้นเราไปคัดมาซิสิบคำถาม ที่ถูกถามบ่อย เออแล้วก็ฝึกตอบอันนี้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาเกาหลีครับ อ่านิธิกร สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาเกาหลี เออ ถ้าไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามเหอะคุณไปคัดมา สิบคำถามที่เป็นคำถามที่ถามบ่อย เออแล้วก็ฝึกตอบถ้าถามเป็นภาษาไทยก็ยิ่งง่ายเราคุยได้อยู่แล้วแล้วถ้าให้คุยเป็นภาษาเกาหลีเราก็ ไปฝึก list มาสิบคำถามมีอะไรบ้าง แล้วก็ฝึกตอบสั้นๆแค่นี้ นะเพราะว่าเราไป เราไปทำงาน เขาก็จะถามเกี่ยวกับการทำงานของเราอยู่แล้วเกาหลีเลยครับ อ๋อสอบไปทำงาน อี เก้า อี เก้า ไม่ยากมาก อี เก้า ยังเป็นง่ายๆอยู่มันยังไม่ใช่ อี เจ็ด นะ อี เก้า ถามทั่วๆไปอ่ะไม่ได้เจาะลึกมาก เป้าหมายคือเขาแค่อยากรู้ว่า เราจะทำงานได้ไหม เออจะ จัดการกับงานรับผิดชอบงานได้ไหม เออก็เหมือนสัมภาษณ์ทั่วไป เวลาเจ้านายนายจ้างอ่ะเขาอยาก จ้างคนคนหนึ่งเขาก็ต้อง มั่นใจว่าเออจ้างมาแล้วมันจะทำงานให้ฉันได้ไม่เสียตังค่าจ้างฟรี ดังนั้นเป้าหมายคือเอามาดูหน้าดูตามมาคุยสั่งงานเบื้องต้นรู้เรื่องไหมก็แค่นั้นนะไม่มีอะไร นะเทคนิคคืออ่ะใครจะสอบสัมภาษณ์ อี เก้า อ่ะเทคนิคจากครูเท่คือ ครูเท่ผ่านการสัมภาษณ์มาเยอะนะแล้วก็ส่วนใหญ่ครูเท่ได้งาน เออครูเท่ตอนทำตอนเรียนจบมหาลัย ก็คือส่วนใหญ่เป็นผู้เลือก นะเพราะครูเท่เป็นคนเก่งอ่ะเออเป็นคนแบบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอ่ะครูเท่เป็นคนมั่นใจในตัวเองครูเท่รู้ว่าตัวเองโดดเด่นอะไร เออดังนั้นครูเท่อยู่ในตำแหน่งของผู้เลือกนะเวลาครูเท่สมัครงานสัมภาษณ์ต่างๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้หมดยกเว้นงานสจวตที่ไปสัมภาษณ์ ไม่ได้ <laughs> อ่าเทคนิคการสัมภาษณ์ก็คือ ไป list มา ห้าคำถามหรือสิบคำถามยอดฮิต ที่ การสอบสัมภาษณ์ อี เก้า เขานิยมถามกัน ข้อหนึ่งแหละอาจจะให้แนะนำตัวคร่าวๆเราอย่าพูดเยอะพูดยาว เออเน้นอันสำคัญ นะถ้าไป list มาอ่ะเอาง่ายๆคือไป list มา ห้าถึงสิบ คำถามที่ถามบ่อย แล้วก็ฝึกตอบ นะ ใช้ Google แปลใช้อะไรแปลก็ตรงเอาเป็นประโยคง่ายๆสั้นๆ เออเห็นไหมพอคนถ้าคนได้ภาษาเขาจะได้เปรียบตรงนี้ ดังนั้นภาษาสำคัญ ต่อให้ไปทำงานต่อให้เราได้งานแล้วก็ยังต้องสื่อสารหน้างานจริงให้ได้ด้วย เออเรียนเพื่อสอบกับเรียนเพื่อไปทำงานนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ เขาเรียกว่าเรียนเพื่อสอบกับเรียนเพื่อสื่อสารจริงเนี่ยไม่เหมือนกัน เออใช้คนละเทคนิคอุ้ย แวะไหม <laughs> เพิ่งมาจะแวะเลยเหรอ ครูเทพเพิ่งมาถึงจะแวะเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยแวะดีกว่าครูเทพไปซื้อ ของกินใน ร้านอ่าในมาร์ทนะของสด ต้นต้นดูแลสุขภาพครับอ่าโอเค ขอบคุณมากครับ อุ้ยต้นไม้กำลังสวยเลย ใครมาช่วงนี้ก็ยังทันอยู่นะ นี่ไงข้างบนเห็นไหม อืม โอเคนิติกรครูที่ตอบคำถามให้เราเนาะสรุปคือไป list คำถามที่เขาถามบ่อยมา อืม ใครจะสอบสัมภาษณ์ไปทำงาน อี เก้า ไป list มาห้าคำถามสิบคำถามแล้วก็ฝึกตอบ เออท่องไปท่องมาฝึกตอบบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง เขา <coughs> เขาไม่ได้มาเน้นให้เราพูดเก่งพูดคล่อง เขาแค่อยากรู้ว่าอีกคนเนี้ยถ้าฉันจ้างแล้วอ่ะมันจะทำงานให้ฉันได้ไหมเขาต้องการรู้แค่นี้ เออเขาไม่ให้คุณมาเป๊ะภาษา เหมือนนักเรียนมหาลัยสอบให้มันเป๊ะไม่ใช่อย่างนั้น เป้าหมายของการสัมภาษณ์ อี เก้า คือเขาแค่อยากรู้ว่า อีกคนเนี้ยถ้าจ้างมันอ่ะมันจะทำงานให้ฉันได้ไหม เออมันจะฟังรู้เรื่องเบื้องต้นไหม เออรับผิดชอบงานเป็นไหมเขาต้องการแค่นี้ เหมือนคุณจะจ้างคนไปเกี่ยวข้าวตัดอ้อยคุณก็ อยากมั่นใจว่าเออฉันจ้างมันแล้วเนี่ยมันจะตัดอ้อยให้ฉันเสร็จไหม เออ มันดูแค่นี้นะทุกคน สวยไหม <laughs> มันทำไมมีต้นเดียวล่ะ <laughs> ไปเอาตรงไหนดีมันถึงจะเยอะ ไปหาที่ไลฟ์ก่อน มีตรงไหนอ่ะ เอาตรงสวยๆอ่ะ อุ้ยฝั่งนู้นเยอะมากเลยแต่ฝั่งนี้ทำไมไม่ค่อยมีอ่ะ อุ้ยสวยมากตรงนี้เอาตรงนี้แหละเนาะ เอาตรงไหน เลือกที่ไลฟ์สดเอาตรงนี้แหละ นี่ครูได้ยืนอยู่ตรงอุ้ยสวยมากเลยอ่ะทุกคนสวยไหม โอ้โห ขนาดเคยเจอ เคยมาเที่ยวเที่ยวทุกปี <laughs> ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดมาทุกปี โควิดก็มา มาแล้วก็มาติดอยู่ที่นี่แล้วก็กลับไทยไม่ได้ไง เออ <laughs> กฤษดาถามคุณอยู่ไหนครับครูมาเที่ยวเกาหลีครับครูอยู่กรุงโซล ครูไม่ได้ไปเมืองต่างจังหวัดเลยครูมาปีนผาจำลองใครที่ติดตามครูเท่ก็จะเห็นว่าครูเท่ชอบปีนผาจำลองอืม แอนนี่สวัสดีครับ พี่เนตรสายถามครูเท่ว่าหนาวไหมคะครูไม่หนาว สำหรับครูช่วงนี้กำลังดีนะสิบกว่าองศาตอนนี้น่าจะสิบห้าองศาแต่ครูเท่ แต่ครูเท่ใส่ผ้าพันคอใส่ชุด อลังการเพราะว่า มันสวยอะอยากแต่งตัวออกมาไลฟ์สดเอออยากแต่งตัวออกกล้อง เออ นะ เอา เน้นความ เสื้อผ้าดูดีนะไม่ได้เน้นว่ามันอุ่นมันหนาวอะไรเลยพี่เนตรแต่พี่เนตรก็ได้มา เดี๋ยวพี่เนตรก็ได้มาครูเราฟังข่าวดีอืมก็ดูภาพดูบรรยากาศจากครูไปก่อน เนาะประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรอีก ครูเท่วันนี้ก็ไม่ได้ที่จะมาไลฟ์จริงจังอะไรนะแค่อยากพาดูบรรยากาศแล้วก็หัวข้อเนี่ยก็คือเอาวันล่อล่อให้พวกเราเข้ามาดูก็เท่านั้นเองนะ ประมาณนั้น อ่ะโอเคแล้วก็สำหรับใครที่ อยากเรียนเกาหลีแล้วคุยได้จริงไวๆ อายุเยอะแล้วความจำไม่ดี หรือมีเวลาน้อยมากต้องทำยังไงอ่ะครูได้ให้สาม วิธีลัดใหม่ละกันนะที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะคนส่วนใหญ่ไปเรียนวิธีปกติก็เลยช้าก็เลยเหนื่อยใช่ไหม วันนี้ครูได้ให้ทางลัด เป็นวิธีลัดใหม่นะอ่ะข้อหนึ่งก็คือ ให้เราจดประโยคสำเร็จรูปสั้นๆที่เราใช้จริงอ่ะจดลงสมุดโน้ต อ่าข้อสองเวลาเราจะสื่อสารจริงเราไม่ต้องท่องเราแต่เราเปิดสมุดโน้ตนั้นดูแล้วก็พูดหน้างานจริงตรงนั้นเลยเข้าใจไหม คุณจดประโยคสั้นๆที่ใช้บ่อยในชีวิตคุณจดลงสมุดโน้ตนี่คือข้อหนึ่งข้อสองเวลาจะสื่อสารจริงให้เปิดอ่านพูดณเวลานั้นเลย สามใช้บ่อยๆแล้วเราจะจำได้เองโดยไม่ต้องท่องสี่สะสมประโยคสำเร็จรูปสั้นๆง่ายๆที่ใช้บ่อยเหล่านี้ไปเรื่อยๆวันละสามประโยควันละสามประโยคหนึ่งเดือนคุณก็คุยได้หลายประโยคแล้ว ห้า เมื่อคุณรู้ประโยคง่ายๆสั้นๆแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นคุณจะจับทางภาษาเกาหลีได้ แล้วค่อยไปเรียนรู้ต่อยอดเจาะลึกทีหลังมันจะเข้าใจง่ายกว่าไปเจาะลึกโครงสร้างไปเจาะลึกการเรียงลำดับ คำในประโยคไปเจาะลึกการผันคำกริยาอย่างเงี้ย ไปเจาะลึกทีหลังมันจะง่ายกว่า ห้าข้อแค่นี้ แต่วิธีทั่วไปที่คนส่วนใหญ่ชอบทำคืออะไร วันแรกก็คือท่องตารางตัวอักษร เออแล้วก็ท่องไวยากรณ์ฝึกแต่งประโยค แล้วมันช้ามันไม่ใช่วิธีที่ผิดหรอกแต่ว่ามันช้าสำหรับครูเท่ครูเท่เน้นสอนด้วยทางลัดที่ได้ผลเร็ว ครูเท่เน้นมาสอนให้ลูกศิษย์ คุยเกาหลีได้เพื่อไปสร้างผลลัพธ์ในชีวิตจริงไม่ได้มาเน้นสอนให้คุณเก่งไวยากรณ์และเก่งคำศัพท์เยอะ นะก็เป็นเทคนิคแบบนี้แหละง่ายๆนะคือถ้าได้ภาษาในชีวิตจะสะดวกสบาย คือชีวิตเราจะ ไม่ต้องไปแข่งขันสู้รบปรบมือกับใครอ่ะคนมีความรู้เขาชิลกว่า ส่วนคนไม่มีความรู้ก็ต้องสู้ด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน มันคือธรรมชาติของโลกใบนี้อยู่แล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยเงินที่เกาหลีหายากมาก ครูจะบอกว่ามันก็ถูกของคุณแต่ถ้าคุณอัปเกรดตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนอีกเลเวลหนึ่งคือใช้ทักษะทำเงิน สื่อสารรู้เรื่องแบบนี้งานดีๆเงินดีๆมีเยอะมากคนที่เขาบอกว่า งานหนักงานเหนื่อยเงินหายากเพราะเขาไปอยู่ในระดับตรงนี้ไง คนมันกองอยู่เยอะตรงนี้เราต้องอัปเกรดตัวเองนิดนึงก็คือคุยเกาหลีเบื้องต้นให้ได้ไม่จำเป็นต้องถูกไวยากรณ์เป๊ะๆตลอดก็ได้เอาให้สื่อสารรู้เรื่องแล้วอัปเกรดตัวเองขึ้นมาระดับนี้ ระดับนี้คนไม่เยอะนะระดับนี้คืออุดมสมบูรณ์เพราะเราใช้ความรู้ใช้ทักษะทำเงิน นะแบบนี้ง่ายดังนั้นน่ะ เรียนภาษาเลย นะไม่เก่งก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้สื่อสารรู้เรื่องแล้วทำเงินได้ นะแล้วเงินได้เยอะขึ้นแค่นี้ก็คุ้มละไม่ต้องไปเน้นหรอกต้องเก่งไวยากรณ์เป๊ะ เน้นเอาตังค์ <laughs> มีตังค์มีเวลาชีวิตสบายชีวิตดีแล้วเวลามีเยอะค่อยกลับมาเรียนเจาะลึกที่หลังก็ไม่สายเราต้องฉลาดในการเรียงลำดับความสำคัญโอเคเนาะมีใครอยากรู้อะไรมีใครอยากปรึกษาอะไรอีก ครูเท่จะไป ซื้อของแล้วทุกคนวันนี้มาไลฟ์สดพาดูบรรยากาศ เออพาดูบรรยากาศ มีตรงไหนอีกอ่ะอุ้ยมีต้นอีกข้างหลังต้นหนึ่ง พาดูบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีวันนี้ที่ครูเท่ไลฟ์สดคือช่วงเดือนกลางเดือนพฤศจิกานี่ นี่ ก็เหลืองทองอร่าม ตัดกับสีฟ้าสวยมากเลยเออมุมนี้สวยนะเนี่ยหน้าใสด้วย โอเคเนาะ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมพิมพ์มาได้นะ เออแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียน ด้วยเทคนิคทางลัดที่ครูเท่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เอาแบบเนื้อหาเต็มๆแบบเรียนจริงจังเรียนอย่างมีหลักการครูเท่ช่วยคัดเนื้อหา ที่ใช้บ่อยใช้จริงที่สำคัญที่เป็นหัวใจหลักสำคัญหลักๆมาให้คุณด้วยเนี่ยไปเจอกันได้ในคอร์สออนไลน์ Korean Basic Shortcut ทางลัดคุยเกาหลีอังกฤษควบสองภาษาได้ในสามสิบห้าวัน ยังไงยังไงเนี่ยถ้าคุณอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยเนี่ยคุณต้องสื่อสารภาษาให้ได้นะคุณพูดห้านาทีปิดดีลธุรกิจหลักล้านก็ยังได้เลยเงินมหาศาลมาจากการสื่อสารได้ไม่ได้มาจาก หยาดเหงื่อและแรงงานนะอันนี้อีกหนึ่งข้อเงินมหาศาลในชีวิตคุณมันจะมาจากการสื่อสารการใช้ทักษะ ไม่ใช่หยาดเหงื่อและแรงงานเออดังนั้นถ้าคุณคุยภาษารู้เรื่องคุณก็มีโอกาสพูดปิดดีลพูดขายคอนโดขายของอะไรได้แป๊บเดียวอ่ะสิบนาทีก็สร้างเงินหลักแสนหลักล้านได้แล้วนะใครสนใจอยากลงทุนในความรู้ให้กับตัวเองแบบทางลัด เพราะอยากประหยัดเวลาในชีวิตตัวเองไปเจอกันได้คอร์ส Korean Basic Shortcut ครูได้จัดเซตให้เลยแบบครบถ้วนเนื้อหาครบคือมี สาม คอร์ส คอร์สภาคหนึ่ง ภาคสอง และภาคสาม ระดับต้นระดับกลางแล้วก็แบบการอ่านเบื้องต้นนะรวมทั้งหมด สาม คอร์ส คอร์สละ สองหมื่น บาท สาม คอร์ส หกหมื่น บาท วันนี้ใครดูไลฟ์สดอยู่ ซี เอฟ ได้เลย สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วน นะแล้วก็สำหรับ สาม คนแรกครูเท่แถมฟรีคอร์สออนไลน์ภาษาเกาหลีพื้นฐานก้าวแรกมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย บาทด้วยนะไปเรียนปรับพื้นฐานให้เรียบร้อยก่อนค่อยเริ่มเรียนภาคหนึ่งภาคสองและจบด้วยภาคสามเป็นคอร์สออนไลน์เรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนจากคลิปที่ครูเท่ทำไว้ แล้วก็เรียนตอนที่ว่างได้เลยทบทวนได้ไม่จำกัดนะ ก็ ครูเท่ให้โปรโมชั่นไว้ประมาณนี้พร้อมกับวิวสวยๆเห็นไหมคนได้ภาษา ชีวิตเป็นยังไงคุณดูครูเท่ก็ได้คุณดูครูเท่เป็นผลลัพธ์ก็ได้ เดินทางสะดวกสบาย เออชิลๆ แล้วก็มีตังค์ใช้ <laughs> เอออะไรที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายไปทำซะ ซึ่งก็คือการเพิ่มความรู้สื่อสารภาษาให้รู้เรื่อง คุณได้เรียนเกาหลีอังกฤษควบสองภาษาด้วยเนาะเผื่อในอนาคต คุณคุณรวยคุณอาจจะไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวอังกฤษไปเที่ยวอเมริกาใครจะรู้ดังนั้นชีวิตมองให้ไกลอย่ามองแค่สั้นๆนะก็ประมาณนี้ ซี เอฟ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนแคปหน้าจอไลฟ์นี้แล้วส่งไปในแชทได้เลยหรือว่า ไลน์ แอด Teh Manatpii ก็ได้อะครูได้สอนไว้เท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปสัก สองสาม รูปแล้วก็จะไปซื้อของสดซื้อไข่ซื้อผักอะไรละเท่านี้แหละทุกคน อ่าพี่น้ำทิพย์ถามครูเทว่าครูเทกี่องศาคะตอนนี้น่าจะสิบ กว่ากว่าสิบนิดๆครูเทไม่แน่ใจไม่ได้กดดูน่าจะสิบสี่ประมาณนี้ไม่ได้หนาวมาก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแดดแรงแต่ครูเทแต่งตัวแบบนี้เพราะว่า ชุดที่เตรียมมาก็อยากใส่อยากใช้เออ จัดเต็มมากอะชุดวันนี้ เอออันนี้ยังไม่จัดเต็มมากถ้าจัดเต็มต้องมี fur วันนี้ไม่เอา fur นะวันนี้มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้านะเดี๋ยวครูเทพมาไลฟ์สอนเรื่อยๆเนาะ โอเคเนาะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวครูเทพไปซื้อของละไว้เจอกันบ๊ายบายครับ